ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนะกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ
ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสภะคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุรากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภุโตมุนิปงคะโวกุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตานะลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตาระตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหรันตังมหีตเลสทาปาเลตุมังสพเพ เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุพุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเรติ